สวัสดียามบ่ายค่ะเพื่อนๆ ยามบ่ายๆค่ะ จะ 3 โมงแล้วมั้ง กี่โมงแล้วคะ ก็อยู่ นอนอยู่เนี่ยค่ะ อยู่กับ ต้นไม้ ต้นไม้ที่ปลูกมากับมือ 15 จะ 16 โมง จะ 16 อยู่แล้วค่ะ จะ 4 โมงอยู่แล้วค่ะ ก็อยู่กับต้นไม้ค่ะ นอนอยู่กับต้นไม้ กับสิ่งที่รัก ปลูกมากับมือ เลี้ยงมากับมือ ช่วงนี้หิวโหยอะไรก็ไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนกับว่ากินอะไรก็ไม่ค่อยอิ่ม ไปซื้อเข้ามาก็กิน กินไปทิ้งไป เมื่อเช้าลูกก็ซื้อเกี๊ยวมาให้ 2 ถุง ถุงกินไม่หมด ถุงกินไป 2 ตัว มันแข็งค่ะ แข็งแข็ง ไม่นิ่มไม่นวลไม่หอม ไม่อะไรทั้งนั้นอะ แข็งเกิกเดิกอะ ไม่รู้จะว่ายังไง เสียดายตังค์เนาะ เดี๋ยวรอต้นเดือนแล้วก็ย้ายไปตูบแม่ม่าย ค่อยทำอาหารกินเองเจ้า ทำกินเองถูกปาก โอ้ย สวัสดีค่ะ